For me, uh, I know how is important this final. So on that time, uh, when I played Chiang Rai, I win this final, and then I saw in the face of every player.
ความคาดหวังสูงมากแล้วก็คือพอคาดหวังสูงมากแล้วเราแพ้มันก็แน่นอนมัน fail ด้วยแล้วมันเป็นแมตช์สุดท้ายที่พี่ตั้งใจมากที่แบบเหมือนจะจะชูถ้วยในฐานะนักเตะครั้งสุดท้ายอะไรเงี้ย
เราไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสหรือสู้ไม่ได้แต่แต่ความเฉียบคมต้องยอมรับว่าเราเฉียบคมน้อยกว่าบุรีรัมย์
มันก็ติดอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลานะเพราะว่ามันส่งผลในเรื่องของการไปโควต้า เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกด้วย
เราชนะด้วยกันเราดีใจด้วยกันเราเศร้าเราเศร้าด้วยกันแล้วก็กลับมาสู้ใหม่ในเกมหนึ่ง
Day of the final, just go inside the pitch and do our best.
จะทำให้ performance ของตัวเองออกมาในนัดนั้นให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะพาทีมแล้วก็พาทุกคนรวมถึงแฟนบอลก็ไปถึง trophy แรก
คิดว่าแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่เราจะปลดปล่อยเราจะทำให้แฟนทรูแบงค็อกทุกคนมีความสุขในนัดชิงให้ได้แล้วก็จะเอาแชมป์มาฝาก ทุกๆคนให้ได้แล้วก็คิดว่าวันนั้นจะเป็นวันที่มีความสุขและเป็นรอยยิ้มของของพวกเราทุกๆคน
เขาสู้จนนาทีสุดท้ายแฟนคลับเอ่ยคนในทรูคนในซีพีทุกคนอยากเห็นอยู่แล้วได้แชมป์
<laughs>